เบอร์มงคลนะคะ เฉพาะรายวันนะคะ เบอร์มงคลเฉพาะรายวันจะเหมาะสมกับท่านที่เกิดทั้ง 8 วันนะคะ โดยพิจารณาจากหลักนะคะของเลขศาสตร์ เสริมพลังชีวิตแบบครบถ้วนทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภ การงาน การเงิน สุขภาพ เรื่องของความรัก แล้วก็บุคลิกภาพต่างๆนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์จะมีพลังของความกล้าหาญนะคะ อำนาจบารมี ชอบความเป็นผู้นำนะคะ และต้องการความสำเร็จในชีวิตค่ะ ตัวเลขมงคลที่แนะนำนะคะ ได้แก่เลข 19 56 65 41 14 59 95 15 51 89 98 ค่ะ ควรมีเลขนะคะ เลข 1 เลข 5 เลข 9 นะ สลับเรียงกันอยู่นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความเป็นผู้นำและความสำเร็จนะคะ ได้เร็วขึ้น และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ก็คือเลข 37 73 70 77 นะคะ ตรงนี้จะทำให้เกิดความกดดัน ใจร้อน หัวร้อน วู่วามค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ จะเป็นพลังที่อ่อนโยน อารมณ์ดีนะคะ มีเสน่ห์ แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวง่ายค่ะ ตัวเลขมงคลที่แนะนำนะคะ ได้แก่เลข 24 42 26 62 36 63 66 69 96 ค่ะ และเน้นเลขนะคะ เลข 2 เลข 4 เลข 6 นะคะ สลับกับเลข 9 ตรงนี้จะช่วยเสริมนะคะ ในเรื่องของการมีเสน่ห์นะคะ อารมณ์ดีค่ะ จิตใจมีเมตตานะคะ และควรหลีกเลี่ยงนะคะ เลข 78 87 73 93 ค่ะ ทำให้เกิดความเครียดนะคะ ความเครียดได้ง่าย แล้วก็หวั่นไหวง่าย อ่อนไหวง่ายค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร พลังของคนที่เกิดวันอังคารเป็นนักสู้นะคะ นักสู้นะคะ กล้าได้กล้าเสียกล้าชนนะคะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวร้อนค่ะ เลขแนะนำมงคลนะคะ ได้แก่เลข 15 51 45 54 56 65 59 95 14 41 นะคะ เน้นเลข 1 เลข 5 เลข 4 นะคะ เพื่อช่วยปรับสมดุลของพลังค่ะ และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ได้แก่เลข 39 93 38 83 ค่ะ ตัวเลขเหล่านี้นะคะ จะส่งผลให้อารมณ์ร้อน หัวร้อน เกิดการปะทะค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะ พุธกลางวันนะ พุธกลางวันจะเป็นนักคิด นักสื่อสาร ฉลาด ว่องไวนะคะ แต่เกิดความลังเลได้ง่ายค่ะ ตัวเลขมงคลนะคะ ที่แนะนำก็คือเลข 15 51 14 41 24 42 26 62 36 63 นะคะ จะเน้นเลขนะคะ เน้นเลขเลข 1 เลข 4 เลข 2 เลข 6 นะคะ เพื่อช่วยเพิ่มนะคะ พลังความคิดสร้างสรรค์ สมาธิค่ะ และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือเลข 73 78 87 ค่ะ ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าจะทำให้เกิดการเหนื่อยง่ายนะคะ แล้วก็เก็บทุกอย่างเอามาคิดเครียดง่ายค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ เป็นคนที่เงียบลึกซึ้ง มี sixth sense นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบเปิดเผยตัวตนค่ะ ตัวเลขแนะนำมงคลนะคะ ได้แก่เลข 59 95 56 65 15 51 46 64 09 90 ค่ะ เน้นเลขนะคะ เน้นเลข 5 เลข 6 เลข 9 และเลข 0 นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของจิตวิญญาณค่ะ และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ก็คือเลข 37 73 77 78 ค่ะทำให้เกิดความหงุดหงิด เครียด วิตก กังวล เก็บกดค่ะ ท่านที่เกิดนะคะวันพฤหัสบดีนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี จะเป็นพลังของความรัก ความเมตตา ฉลาดนะคะ มีหลักการค่ะ แล้วก็มีจริยธรรมนะคะ รักความยุติธรรม ตัวเลขมงคลนะคะที่แนะนำสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ก็คือเลข 15 51 14 41 24 42 45 54 56 65 เน้นเลขนะคะ เลข 1 เลข 4 เลข 5 เลข 2 ค่ะ เพื่อเสริมนะคะ ภาวะของการเป็นผู้นำค่ะ และตัวเลขนะคะที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ก็คือเลข 73 78 79 97 ค่ะ ตรงนี้นะคะบอกว่าจะเป็นตัวที่เป็นพลังต้านเรื่องของธรรมะนะคะ แล้วทำให้เกิดความสับสน ความลังเล ตัดสินใจไม่เด็ดขาดค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์จะเป็นพลังของคนที่มีเสน่ห์นะคะ คนที่มีเสน่ห์อ่อนโยนนะคะ มีศิลปะนะ รักความสวยงาม แฟชั่นค่ะ ตัวเลขมงคลที่แนะนำนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ก็คือเลข 24 42 26 62 36 63 66 69 96 15 51 ค่ะ เลขนะคะ ให้ใช้เลข 2 นะคะ เลข 2 เลข 6 เลข 9 นะ ผสมกับเลข 1 นะคะ จะช่วยเสริมในเรื่องของความรักและการเงินค่ะ และตัวเลขนะคะที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะ ได้แก่เลข 39 นะคะ เลข 39 เลข 78 เลข 87 ค่ะ ตัวเลขเหล่านี้นะคะเขาบอกว่าทำให้เกิดความเครียดง่ายนะคะ เกิดความเครียดง่ายแล้วก็ลดเสน่ห์ค่ะ ลดเสน่ห์นะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดนะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เป็นคนที่มีพลังของความเข้มแข็งนะคะ ความอดทน แข็งแรง ทะเยอทะยานนะคะ แต่เกิดความเครียดในใจค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะวิตกกังวลนะคะ คิดเยอะค่ะ คิดเยอะคิดมากนะคะ และตัวเลขมงคลนะคะที่แนะนำนะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ได้แก่เลข 56 65 นะคะ 59 95 15 51 89 98 46 64 นะคะ และให้เน้นเลขนะคะ เน้นเลข 5 เลข 9 นะคะ เลข 8 นะ และเลข 6 นะคะ จะช่วยผ่อนคลายนะคะ ช่วยผ่อนคลายได้นะคะ ในเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงและไม่ควรใช้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะ ได้แก่เลข 37 นะคะ 37 73 นะคะ 70 นะคะ แล้วก็ 77 ค่ะ ตัวเลขเหล่านี้นะคะ จะทำให้เกิดรู้สึกกดดันอยู่ตลอดเวลานะคะทำให้เกิดความกดดันอยู่ตลอดเวลานะ เขาบอกว่า เบอร์ที่ดีนะคะ เบอร์ที่ดีควรมีนะคะ เลขดีต่อเนื่องนะคะ ทุกคู่นะ ไม่ใช่แค่ผลรวมนะคะ แล้วดีนะ แล้วก็ไม่ควรนะคะ มีเลขเสียมากกว่า 2 ชุดนะคะ ในเลข 7 ตัวหลังด้วยนะคะ เน้นความสมดุลของเลขนะคะธาตุนะคะ เพื่อ ให้ควบคุมนะคะ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพค่ะ ลองเอาตัวเลขเหล่านี้นะคะ ที่เราแนะนำไป เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้มากที่สุดนะคะ จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราแนะนำไปมันดีจริงไหม และตรงนี้จะส่งผลกับชีวิตของเรายังไงบ้างนะคะ หวังว่าตัวเลขเหล่านี้นะ จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูได้ แล้ว เป็นยังไงบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงไหม ลองมาแนะนำ ลองมาเสนอกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจและมิตรภาพดีๆ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดค่ะ